โอเคฉันรู้แล้ว หยุดเดินตามสักที ไอเวน กูบอกให้หยุดไง ไอ้นี่นี่ กินอิ่มเปล่าครับ เจ๋งๆ นี่ไง <laughs> บ่นอะไรของแกวะ ฮะ ราคาเหรอนี่มัน Robux ชัดๆเอาเป็นเชฟก่อนละกันนะ เพราะเนื่องจากว่าเชฟมานี่ เชฟ เชฟ อันนี้เป็นตัวอะไรช่วยบอกด้วยนะมันคือเชฟหรืออะไร ลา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  กูรู้แล้วไปรับสองคนนี้กันนี่เนี่ย นั่งเลยครับ ร้านอาหารกูอยากตาย รีบสั่งกันสิโว้ย ทำไมคนมันเยอะกันจังละ โอเคเชฟ นี่เนี่ย <laughs> รอก่อนนะครับคุณ โอ้โหสั่งอาหารเยอะกันจังนะ กิน กิน เร็วไอตูด กิน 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 โอ้โห ไอ้ชาย ล้างจานด้วย <laughs> กิน กินเร็วๆคุณผู้หญิงกูอยากเอาตังค์ บิบิ จ้างพนักงานเสิร์ฟก่อน <laughs> ดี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  คนของพวกเราจะได้ต้อนรับเยอะ ดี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 มากเลยชาย ลุงนี้กู รับจ้างมาตั้งแต่ทีแรกแล้ว มันใช้ Robux ด้วยเหรอ ไอ้ชาย <laughs> ไอ้ชายเอ๋ย เอาไปเสิร์ฟให้คุณลูกค้าด้วยไอ้ชายโอเค เร็วๆได้ไอ้ชาย สงสัยต้อง จ้างเชฟมาอีกคนแล้ววะ นี่เชฟ กูมอบงานให้มึง เดี๋ยวกูไปเสิร์ฟเอง ไหนใครมัน ดีไปตรวจสอบเอ้ยลูกปั้นคิงเวน โอเค กลับร้านดีกว่า ได้ VIP ไหน400 Robux นี่เร็วๆหน่อยเจ สงสัยต้องสร้างเชฟมาอีก กินเร็วๆ พวกมึงจะได้ตาย โอเค ล้างจาน กูเป็นผู้รับใช้มึงเหรอ เร็ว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  เย่เงิน ได้เงินมาแล้ว โอเค เด็กเสิร์ฟต้องการเด็กเสิร์ฟ2 คน แล้วแกมาทำอะไรตรงนี้ เด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟเอ้ย เด็กเสิร์ฟนะ เด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟเร็ว เด็กเสิร์ฟต้องการเด็กเสิร์ฟเด็กเสิร์ฟ เร็วเด็กเสิร์ฟเร็ว เร็วเร็วเร็วเด็กเสิร์ฟ โอเคเดี๋ยวกูไปเสิร์ฟเอง เอาไปเสิร์ฟใส่เด็ก ผ้าปิดปาก2 อัน รอรับ <laughs> ร้านมันจะได้สะดวกขึ้น เร็วๆ20 บาท คุ้มแรงนั่นเนี่ยแกน่ะ มาเดี๋ยวกูต้อนรับด้วย ทำไมมีแต่คนเดิมๆเอาไปเสิร์ฟแล้วครับ นี่แน่ทานให้อร่อยด้วย ตายโภชนาการ จะเอาอะไร เฮ้ยใครวะเนี่ย คุณผู้หญิงรีบเร็วๆนะครับ นี่เนี่ยนี่เนี่ย นี่เนี่ย แล้วมือก็ไม่ว่าง ถือว่าทำงานได้ดีเยี่ยม ตั้งชื่อร้านได้ป่ะเนี่ย จะตั้งชื่อร้านเหลือเกิน โอ้ ร้านตรงข้ามโว้ my god คุณผู้หญิงเร็วๆเดี๋ยวผมเอาจานไปเก็บให้ กินตีนด้วย เร็วคุณผู้หญิง ขอหน้ากาก เร็ว จุดเร็ว เร็วคุณผู้หญิง คุณผู้หญิงกินเร็วๆหน่อยสิครับ โอ้เก็บเองก็ไม่ได้ นี่นะรีบเข้าไปในร้านเลยครับร้านยินดีต้อนรับทุก บริการ เตรียมเงิน แล้วแกก็เอาจานไปเก็บ เขาสั่งอาหารก็ไม่ได้เลยนะ ไปเสิร์ฟ โอเค เอาเบอร์เกอร์ใช่ไหม เชฟเร็วๆหน่อย รู้ไหมร้านพวกเราต้องการอาหารมาก ตังเว้ยตังตังเว้ยตัง ว้าวร้านดีจริง <laughs> ไม่ได้แดกหรอก เร็วจีดเร็วเร็ว เร็วปลดล็อกสิปลดล็อก is dude is dude นี่ ฮะอาจารย์ไปล้างจบ ตังครับตัง รีบกินแล้วก็จ่ายตังมา 3,000 กว่าบาทเร็ว โอเค โอ้ขีด แล้วก็จ้างใครดี จ้างเชฟนี่ไม่น่าใช้งานได้ เอาอะไรครับคุณผู้หญิง เร็ว จีดุส ให้เงิน ไม่แน่เก็บเงิน ต่อไป นี่แน่ โอเคเฮ้ยใครวะเนี่ย เจอเฉย เจอเฉย เจอเฉยเลยครับ เจอเฉย ใครวะ ใช่ ใครวะเนี่ย รวยยัง และเชฟเนาะเชฟ ไอ้นี่ก็ไม่เก็บเงินโอ้โห ไม่ล้างจานด้วย เฮ้ยดารากิน ใช่ดาราปะเนี่ย ฮะ ใช่ดาราปะเนี่ย ดูดิดู นี่ทำงานเร็วๆหน่อยสิ เร็ว ไม่แกออกไปไกลๆดาราของฉันจะกิน กูจะหยิบก่อนใครเลย ดาราครับรีบกินใช่ดาราป่ะ หรือจำผิดหรือไม่ใช่น่าจะใช่แหละแต่งชุดอย่างนี้ เฮ้ย200กว่าบาท ใช่ดาราแน่นอนใช่ใช่ขอบคุณที่มาอุดหนุน ใช่ใช่ใช่ เราก็อยู่ ต้องอยู่นิ่งๆใช่ไหมเนี่ย ตกแต่งอะไรก็ไม่ได้ อยากตกแต่ง ตกแต่งอะไรไม่ได้เลย โอเค พวกนี้ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย เร็วครับเร็ว ใช่ <laughs> ไม่ได้แดกกูหรอก พวกแกก็ทำงานเร็วๆหน่อยจี เอ้ยเชฟไปอยู่อะไรตรงนั้นเชฟเชฟ เชฟคุณต้องอยู่ไปอยู่ตรงนั้น เชฟ เชฟ แล้วก็ไม่เก็บเงินด้วยโอ้โหดีมากร้านนี้ดีมากไม่เก็บเงิน ก็ โอเคเงินไม่พอโอเค โอเค เย่ เชฟอีกคนมาเลยมาช่วยทำงานกันเลย มานี่ เชฟ คุณเริ่มแย่ลงทุกวันแล้วนะ โอ้โหเชฟ <laughs> เชฟต้องทำหน้าที่อย่างนี้แล้วไม่ต้องดูแลร้านแล้ว มีทั้งสองคน ไอ้สองคนนี้นี่ โอ้มีแต่ตึกเพียบเลยว้าวว้าว กาย <laughs> ร้านนี้น่าจะกากหน้าดู อึบอึบ ร้านนี้ โอ้ my god ลองเข้าร้านนี้ดู เฮ้ย VIP ป่ะนี่ เฮ้ย ลองไปดูชั้นสองของมันหน่อย ชั้นสอง เฮ้ย
อืม
เฮ้ย
แมวคนนั้นก็ไปเปลี่ยนเสื้อผ้า
No จบกันแค่นี้